สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Last Message
Have you any idea why?
Last Message ครับ ไม่ใช่ massage นะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนิดนึงนะครับ อยากจะสำเนียงนิดนึงแต่ดันเพี้ยนไปนะครับ Last Message ครับ หรือ เรียกว่า เขาเรียกอะไรอะ ข้อความสุดท้ายมันคือเป็นเกมแนวปาร์ตี้นะครับผมที่เราจะต้องหาให้ได้ว่าใครเป็นฆาตกรครับ แต่ว่าฆาตกรเนี่ยไม่ได้อยู่ในหมู่พวกเรานะ แต่จะเป็นตัวละครในเกมนะครับผมโดยที่คนที่เล่นเป็นคนร้ายเนี่ยเขาก็จะกำหนดว่าให้ตัวละครเนี่ยเป็นฆาตกรครับ แล้วทุกคนต้องช่วยกันหาโดยที่มีคนหนึ่งอ่ะจะคอยให้คำใบ้กับทุกๆคนครับแล้วคนทุกๆคนก็ช่วยกันหาให้ได้แล้วชนะเป็นทีม หรือคนที่เป็นคนร้ายเนี่ยจะชนะคนเดียวครับ ซึ่ง mechanic มันเนี่ยเรียกว่าเป็นอะไรที่ create มากๆเลยครับ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นครับ เกมนี้ครับได้รับการสนับสนุนโดย ร้าน Stronghold นะครับผมซึ่งร้านนี้เนี่ยก็ได้รับการ ซื้อลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็เอามา localize นะครับ แปลเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวอร์ชันที่คุณจะได้เห็นตามร้านเนี่ยคู่มือจะเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ตัวกล่องนี้เป็นตัวกล่องภาษาอังกฤษนะครับผมก็เดี๋ยว วิธีเล่นเหมือนกันนะครับ วิธีเล่นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมน่าสนใจไงบ้างครับผม
b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บพร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
มาดูวิธีเล่นกันครับ ซึ่งมันก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะเลือกด่านที่เราจะเล่นก่อนจากทั้งหมด 6 ด่านที่ผมเลือกเป็นด่านซูเปอร์ฮีโร่มานะครับ ก็จะมีคนนึงเนี่ยเป็นคนร้ายนะครับผมเขาจะทำการบอกว่าเขาเนี่ยเป็นตัวไหนก็โดยการเอาโทเค็นวงเนี้ยไปวางไว้นะครับ สมมติเนี่ยคนร้ายเขาบอกเขาเป็นตัวนี้นะครับ ดูออกไปมองเห็นไหม นี่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ จำไหมเป็นตัวนี้นะความจริงก็อันนี้วางค้างไว้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจำได้แล้วก็ไม่ต้องวางก็ได้ บางทีมันดูไม่ค่อยถนัดเห็นไหมมันแบบ ผมในกล้องดูไม่ถนัด ผมก็ดูไม่ถนัดครับงั้นเอาออกแล้วกันก็คือมันคือตัวนี้นะโอเคเสร็จแล้วครับก็จะมีคนนึงเนี่ยเป็นคนให้เบาะแสครับ โดยที่เขาจะมีเวลาวาดประมาณ 30 วินาทีคือน้อยมากนะครับ ผมวาดไว้ในแผ่นกระดาษนี้นะครับ โดยเวลาวาดจะวาดแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้แล้วแต่เลย แต่หลักแล้วเนี่ยมันมี 9 ช่องครับเขาก็จะวาดไปสมมุติว่าวาดได้มาเป็นรูปนี้แล้วกันปังนี่เห็นไหมโคตรเหมือนนะครับ อันนี้ผมลองจับเวลาแล้วผมวาดนะครับเนี่ยเป็นไอตัวนี้นะครับผม นะครับ เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่เดี๋ยวจะส่งให้อีกฝั่งหนึ่งซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแม้จะมีฉากกั้นอยู่ครับเขาก็จะมีอันนี้เหมือนกันแต่ว่ามันจะใหญ่กว่าหน่อยเพื่อให้เขามองได้สะดวกนะครับผมแล้วเขาก็หาให้ได้ว่าตัวไหนเป็นตัวร้ายถ้าเขาหาถูกเนี่ยเกมก็จะชนะไปกันเป็นทีมยกเว้นคนร้ายคนร้ายก็จะแพ้อยู่คนเดียวนะครับแต่ครับคนร้ายครับพอได้เบาะแสผู้คนร้ายจะทำการลบครับซึ่งเวลาเขาลบเนี่ยเบาะแสแรกอ่ะจะลบได้5ช่องแล้วจะมี9ช่องลบ9ลบไป5ช่องนะครับผมเดี๋ยวเบาะแสที่2จะลบ4ช่องเบาะแสที่3ลบ3ช่องและเบาะแสสุดท้ายจะลบ2ช่องและถ้ายังหาไม่เจออีกคนร้ายชนะเลยนะครับนี่เบาะแสแรกครับคนร้ายลบละช่องนี้ละกันนะ1ช่องละ โอเค ช่องที่2ตรงไหนดีให้มันมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่อย่างนี้ละ ช่องที่2เวลาเขียนเนี่ยจะเขียนคำอะไรไว้ด้วยก็ได้จะเขียนอะไรก็ได้เลยครับแต่ว่าถ้าเขียนคำเนี่ยห้ามมีคำนั้นซ้ำๆกันหลายๆอันอย่างเช่น money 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 ซ้ำๆหลายอันเงี้ยมันทำให้แบบลบแล้วยังไงก็ยังเห็นอยู่ไง1 2นี่เลยตรงนี้เลยนะครับให้คำว่า money มันหายไปเลย4และอีก1อัน อันนี้แล้วกันบอกเลยว่าดูไม่ออกแน่นอน เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราก็จะส่งเนี้ยไปให้ฝั่งนักสืบครับนักสืบก็จะหาดูว่าเอ้ย เบาะแสนี้ตรงไหนวะเฮ้ยมันดูเป็นกรอบสี่เหลี่ยมมันอาจจะเป็นหน้าต่างสักบานนึงอ่ะเป็นหน้าต่างที่มันเฉียงอย่างนี้นะครับเป็นเฉียงอย่างนี้ ก็อาจจะเป็นตึกนี้อาจจะเป็นคนหนึ่งในตึกนี้ หรืออาจจะตึกนี้นะหรืออาจจะตึกนี้นะเยอะมากเลยครับก็มาเทียบกัน มืออันนี้อันนี้เป็นแขนเป็นมือหรือเปล่าหรือเป็นอะไรไม่รู้ดูไม่ออกนะครับผมเนี่ยก็นักสืบก็จะทำการวิเคราะห์แล้วก็ตอบมาหนึ่งตัว ถ้าถูกครับฝั่งคนดีก็ชนะไปเลยคนร้ายแพ้คนเดียวนะครับแต่ถ้ายังไม่ถูกครับก็มาฝั่งนี้ต่อครับ ก็คนร้ายจะต้องใช้ตัวเดิมนั่นแหละใช้ตัวเดิมแต่ว่าคนใบ้เนี่ยเขาก็จะใบ้เบาะแสที่2เจ้าเวลาแล้วเขาก็ใบ้มาป้าม จะไม่วาดรูปก็ได้ครับจะเขียนเป็นคำก็ได้อันนี้โอ้โหบอกเลยว่า black ให้รู้ว่า black เลย black color นะครับ black skin black shirt นะครับก็คือผิวดำและยังเสื้อดำด้วยนะตัวนี้มันผิวดำเสื้อดำซึ่งมันตัด choice ไม่ได้นะตัด choice ได้เยอะมากเลยนะครับ เหมือนเดิมว่าคนร้ายทำการลบแต่อันนี้ลบได้4ช่อง4ช่องไหนดี4ช่องโหอันนี้ยากนะเนี่ย ผมขอลบนี่แล้วกันจะได้2ช่องนี้ก่อนเลย คนร้ายอันนี้คนร้ายสมมติผมเป็นคนร้ายมีอันนี้เขาใบ้มาอย่างงี้ผมเป็นคนร้าย นี่ไปเลย2ช่องละ อีก2ช่องไหนดีครับ อันนี้แล้วกัน ให้เขาไม่รู้ว่ามันเป็นคำเกี่ยวกับ color ไง แล้วอีกช่องหนึ่งนี้ละ4ช่อง นี่พยายามใบ้ black ตัวใหญ่จะลบไม่หมดใช่ไหมล่ะเรียบร้อยครับเนี่ยลบไปละ4ช่องครับแล้วก็จะเนี้ย ส่งมาป๊าบบอกไอ้เหี้ยเป็นคำแน่นอนแต่คำอะไรวะเนี่ย B มีตัว B รู้เป็นตัว B นะเฮ้ยไอ้นี่ IRT หรือว่าเป็นเสื้ออาจจะเป็นสีเสื้อ blue shirt หรือเปล่าเสื้อสีฟ้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเขาก็จะไปวิเคราะห์กันเองนะครับแล้วก็หาจิ้มมาตัวไหนถ้าจิ้มถูกเกมจบถ้าไม่ใช่ไปต่อนะครับก็จะเป็นเบาะแสที่3นะครับสมมุติว่าคนที่วาดผมก็จับเวลาปุ๊บใช่ไหมคนวาดเสร็จแล้วก็ส่งมาให้ผมครับปึ๊บผมก็ทำการลบเหมือนเดิมนะ ไอ้อันนี้เขาวาดเป็นแบบเป็นมุมกว้างของตึกนะเป็นตึกมีอันนี้แล้วก็มีนี่อยู่ข้างๆ นะครับแล้วก็เป็นหน้าต่างแตกๆอันเดียวซึ่งผมมันเป็นตึกเดียวเลยนะที่เป็นตึกแบบนี้นะครับมีแค่ตึกเดียวเลยซึ่งมันเด่นมากผมจะลบได้3ช่องครับในเบาะแสนี้ครับตรงนี้ก่อนเลยครับอย่าให้เขารู้ว่ามีไอ้ป่องๆนี้ หนึ่งช่องครับ วันนี้เป็นลูกศรชี้เข้าไปหน้าต่างนี้นะครับ ลบผ่ากลาง มันชี้หน้าต่างก็ได้แต่ว่าเราพยายามทำให้เขาไม่รู้ว่าเป็นตึกไหนดีกว่าไหมเนาะ ไอ้หน้าต่างไอ้นี่ก็เลย2เพราะว่าเนี้ยหน้าต่างแตกข้างๆเนี่ย ผนังแตกข้างมีแค่ตึกเดียวเลยนะครับ อันนี้กัน3อ่ะ ไม่เห็นป่องข้างเนี่ย อันเนี้ยก็จะเฮ้ยเบาะแสชัดเจนเนาะเนี่ยพอมาฝั่งนักสืบมาครับเขาก็จะดูเฮ้ยเป็นตึกว่ามีคนว่าตึกแต่ตึกไหนวะลองดูตึกนี้สิ ตึกนี้เฮ้ยมันมีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับเฮ้ยนี่ตึกตรงนี้หรือเปล่านี่มีนะ นี่หรือเปล่าหน้าต่างสุดท้ายลูกศรชี้หน้าต่างสุดท้ายโหแต่มันดูมีหลายคนอะนะครับอะไรประมาณนี้นะครับนักสืบก็ทำการวิเคราะห์แล้วก็ชี้มานะครับถ้ายังไม่ถูกอีกก็จะใบ้ครั้งสุดท้ายแล้วก็ทำการลบ2ช่องนั่นเองอย่าสับสนนะมันจะมีคนหนึ่งใบ้นะครับคนใบ้ก็คือเป็นคนวาดรูปหรือว่าเขียนอะไรพวกนี้และคนร้ายทำการลบครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยโดนจับได้นะครับและเสร็จแล้วเนี่ยก็ส่งคำใบ้ไปให้พวกนักสืบครับซึ่งนักสืบเนี่ยจะเล่นกี่คนก็ได้แต่แล้วต้องมีเกมนี้เล่นอย่างน้อย3คนก็คือคนใบ้ คนร้ายแล้วก็นักสืบนะครับอย่างน้อย3คนถ้าเล่นมากกว่า3คนนักสืบก็จะช่วยกันนะก็จะมีนักสืบมากกว่า1คนเพราะว่านักสืบนี่ก็ยากอยู่นะครับผมอันนี้ก็คือเกม Last Message นั่นเองครับเข้าใจง่ายไหมนะครับก็แค่ใบ้ไปวาดรูปแล้วก็หาให้ได้แต่เป็นคนร้ายนะนอกจากนั้นครับมันไม่ใช่มีด่านแค่นี้ครับมันก็จะมีด่านซูเปอร์ฮีโร่นะครับมีอันนี้โหด่านนี้เป็นด่าน คนแคะเหรอด่านนี้ไม่เคยเล่นเลยฮะเกมนี้ผมเล่นไปหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็จะมีด่านคาวบอยด่านคาวบอยแล้วเล่นมันมากนะเขาเลือกคนไหนวะเป็นคนขับรถม้าสักคนเนี่ยโอ้โหแต่กว่าจะรู้นะครับจับยากมากดูดิ คนมันเยอะมากคนมันเยอะมากเลยแต่ละคนก็ใส่หมวกคาวบอยกันหมดนะครับ แล้วก็จะมีด่าน ซอมบี้ ด่านนี้ผมไม่ค่อยชอบอะไรเขาเหมือน artist เขาขี้เกียจอ่ะเขาเน้นแบบว่าวาดไม่กี่ตัวแล้วก็ก๊อปวางก๊อปวางก๊อปวางอะไรเงี้ยเนี่ยนักวิ่งมีตรงนี้ แล้วก็นักวิ่ง ไอตัวเนี้ยก็จะมีโผล่ที่ ตรงนี้อีกนะในหน้าต่างนะครับตัวเดียวกัน แล้วก็จะมีมันแล้วมันก็วางเยอะเกินไปเนี่ยมีตรงนี้อีกเห็นไหม แล้วก็มี กลายว่าเราเล่นหาภาพซ้ำก็ได้เนี่ยนี่มีตรงนี้อีก คือเหมือนแบบเขาก๊อปวางเนี่ยไอ้นักธนูนี่ก็เยอะเนี่ยนักธนูมีตรงนี้ใช่ไหม ไอ้ มีตรงนี้เห็นไหมมีเยอะครับมีเยอะมีน่าจะมีประมาณ 4-5 ตัวคือเหมือนแบบเขาวาดแค่ตัวเดียวแล้วก็วาง 4-5-6 ตัวปั๊บปั๊บปั๊บไอ้ตัวเลื่อยตัวซอมบี้ตัวอะไรยิ่งตัวไอ้ตัวปีนตึกเนี่ยเยอะมากเนี่ยตัวปีนตึกเนี่ย1 2 3เนี่ยเหมือนเดียวกันเลยเหมือนแบบ artist ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะอันนี้ทำให้ด่านนี้กลายว่าเล่นไม่ค่อยสนุกต่อให้เราพยายามวาดตัวละครแล้วอ่ะต่อให้เรารู้ specific แล้วแต่มันก็มีหลายตัวให้เลือกอ่ะอาจจะไม่สนุกก็ได้เพราะมันยากนะครับเพราะว่าคนใบ้เนี่ยต้องใบ้ถึง environment ข้างๆด้วยตัวนี้อยู่ข้างตัวไหนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีอันนี้มาแนะนำด่านให้ดูนะมันจะมีทั้งหมด6ด่านครับอันนี้ด่านยุคหินอันนี้สนุกดีนะครับแล้วก็ตัวไม่ได้ multiple ด้วยนะตัวมันจะคล้ายๆกันเฉยๆแต่ว่าเหมือนแบบอิริยาบถมันไม่เหมือนกันเลยไม่มีตัวไหนเหมือนกันเลยนะครับชอบมากนะครับหรืออาจเหมือนแต่ว่าอย่างน้อยสีผมสีเสื้อไม่เหมือนนี่ตอนนั้นผมเลือกตัวนี้ครับแอบอยู่นะครับคนใบ้ก็พยายามวาดรูปถ้วยไว้แบบว่าตัวที่มีจานอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยนะครับและฟันเหยิน <laughs> แบบเน้นฟันมากเลยคนวาดตอนนั้นใบ้เน้นฟันผมก็ลบฟันตลอดมึงอย่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าฟันเหยินเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวเองนะครับผมแล้วก็พยายามลบฟันลบจานไปเรื่อยจนแต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนหาได้อยู่ดีนะครับ <laughs> อุตส่าห์เอาตัวหลบๆแล้วด่านนี้สนุกครับผมชอบด่านเอเลี่ยนนะครับเน้นวาดลูกตามีกี่ตากี่หัวอะไรก็ว่าไปล่าสุดเราตัวนี้ครับ <laughs> ใบยากเลยเพราะว่าเขาก็พยายามวาดปืนวาดแล้วก็มี2ตัวผลักกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งคนที่หาเนี่ยเขาก็ดันไปหาเป็นตัวไหนวะมันจะมีอีกมุมหนึ่งที่เป็น2ตัวผลักกันอยู่เหมือนกันที่ไม่ใช่ตรงเนี้ยนะครับผมก็รอดเลยเนี่ยมันจะมีไอ้พวกเนี้ย <laughs> อะไรพวกเนี้ยนะครับอันนี้ผมชนะผมเลือกตัวนี้นะครับเนี่ยก็มี6ด่านนะครับผมแล้วก็แต่ละด่านก็จะมาพร้อมกับเป็นแผ่น4แผ่นต่อกันเงี้ยใหญ่ๆนะครับเพื่อให้นักสืบหานะครับ เดี๋ยวมาดูความเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับ Last Message
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
Last Message ครับหรือการนวดครั้งสุดท้ายไม่ใช่ คือเบาะแสสุดท้ายนะครับหรือว่าข้อความสุดท้ายนั่นเองนะครับที่เหมือนแบบผู้ตายเขาส่งไปให้นะให้นักสืบหาให้ได้อะไรเงี้ยว่าใครเป็นคนร้ายอะไรเงี้ยนะครับผมก็เป็นเกมที่ดูธีมดูเหมือนแบบว่าซีเรียสเนาะแต่เอาจริงๆแล้ว mechanic เกมแล้วก็ระบบเกมเนี่ยเป็นเกมเฮฮาที่หยิบมาเล่นได้ง่ายมากเลยนะครับเป็นเกมหนึ่งที่เรียกว่าอยู่ใน category ที่หายากคือ category ที่ใครสามารถที่จะมาใครก็ตามที่อยากเล่นก็สามารถที่จะ jump in ได้โดยที่แทบไม่ต้องฟังกฎอะไรเลยคือไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นตำแหน่งไหนไม่ว่าจะเป็นนักสืบเอยคนวาดเอยหรือคนลบเอยเนี่ยแทบ ไม่ต้องรู้กฎอะไรมาก่อนเลยไม่ต้องเตรียมใจว่าจะต้องเล่นเกมอะไรขนาดนั้นเลยคือมันเข้าใจง่ายพูดง่ายคือมันเข้าใจง่ายนะครับมันอาจจะต้องรู้กฎแหละมันต้องรู้กฎอยู่แล้วแต่ว่าพูดในเขาเรียกอะไรเปรียบเปยเฉยว่ามันเข้าใจง่ายถึงขนาดนั้นเลยเพราะว่าสมมติเราเป็นคนร้ายใช่ไหมเราก็เวลาเราสอนคนเล่นคนร้ายก็เลือกมาหนึ่งตัวโอเคแล้วเดี๋ยวคอยลบเบาะแสเขานะโดยที่ใบแรกลบ5ช่องใบ2ลบ4ช่อง3ช่อง2ช่องตามลำดับถ้าเกิดว่าครบทุกเบาะแสแล้วยังไม่มีใครหาตัวที่เราเลือกได้เราก็ชนะไปเนี่ยสอนแค่นี้เองนะครับส่วนคนที่ให้เบาะแสเนี่ยก็แค่บอกเขาว่าคุณจะเขียนอะไรนี้ก็ได้จะวาดหรือว่าจะเขียนตัวอักษรทำยังไงก็ได้ครับเพื่อให้แบบฝั่งนักสืบเนี่ยรู้ได้ว่ามันคือตัวไหนแต่ว่าเดี๋ยวที่คุณเขียนไปจะโดนคนร้ายลบนะโดยที่เบาะแสแรกจะโดนลบ5ช่องเบาะแสที่2ลบ4ช่อง3ช่องตามลำดับไปอย่างเงี้ยที่สอนง่ายส่วนไอ้คนนักสืบเนี่ยง่ายมากคือได้เบาะแสไปก็แค่จิ้มให้โดนว่าตัวไหนเป็นคนร้ายนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เรียกว่าน่ามีติดไว้เนาะสำหรับให้คนเล่นใหม่เล่นคือสอนง่ายกว่า Avalon อ่ะเอาจริงสอนง่ายกว่า Avalon สอนง่ายกว่า Werewolf ที่ว่าเป็นเกมที่แทบจะกระโดด jump in เข้ามาได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ตัวละครที่มันมีบทบาทเราก็ต้องอธิบายบทบาทให้เขาฟังอะไรเงี้ยนะครับในช่วงแบบเล่นแรกๆส่วนใหญ่คนเล่น Werewolf ก็จะแทบไม่ได้ใส่ตัวอะไรเลยใส่แค่ Seer แล้วก็ Werewolf แค่นั้นเองแล้วก็ Villager เพื่อที่จะแบบว่าให้คนเล่นใหม่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเข้ามาเล่นได้เลยไม่ต้องฟังกฎอะไรมากมายนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าธรรมชาติของคนที่ไม่เคยเล่นบอร์ดเกมเนี่ยแล้วก็เพิ่งมารู้จักบอร์ดเกมเขาไม่รู้หรอกครับว่าการเล่นบอร์ดเกมหนึ่งคือคุณต้องฟังกฎนะและเกมส่วนใหญ่มันจะฟังกฎประมาณ10นาทีนะครับส่วนใหญ่นะซึ่งเกมฟังกฎเป็นชั่วโมงก็มีแล้วไม่ใช่มีไม่กี่เกมมีเยอะด้วยเกมที่ฟังกฎเป็นชั่วโมงซึ่งมันเป็นธรรมชาติของการเล่นบอร์ดเกมที่ board gamer เนี่ยเขาเข้าใจได้อยู่แล้วว่าการที่เขาจะเล่นบอร์ดเกมสักเกมเนี่ยโอเคเขาจะต้องเผื่อเวลามาเพื่อฟังกฎด้วยไม่ใช่เดินเข้าไปแล้วเล่นอย่างเดียวนะครับแต่คนเล่นใหม่อ่ะเขาจะไม่รู้ธรรมชาติตรงนี้นะครับทำให้เขาอาจจะพาน anti board game ไปเลยก็ได้นะซึ่งเรียกว่าบอร์ดเกมแบบนี้มันเหมาะกับการที่ให้คนที่ยังไม่รู้จักบอร์ดเกมแล้วก็อยากจะใช้เวลาเพลินๆแบบไม่มีอะไรทำหาอะไรเล่นอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็การเตรียมตัวการเตรียมพร้อมการ set up และเนื่องด้วยการที่แทบจะไม่ต้องสอนอะไรเลยมันทำให้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่สามารถหยิบมาเล่นได้บ่อยมากๆผมเห็นมีแก๊งหนึ่งมาปุ๊บลูกค้าใหม่มีผู้หญิงมา 2-3 คนผมก็หยิบนี้ให้เล่นละนะครับมันเป็นเกมปาร์ตี้ที่ไม่ต้องการคนเยอะคือคนเยอะเอาจริงอาจจะไม่สนุกก็ได้นะคือมันเล่นได้ถึงแบบ ในกล่องบอกเล่นได้8คนอ่ะผมว่ามันเวอร์ไปมันเวอร์มากนะครับ คือมันเป็น scaling ที่คือ ผมอ่ะไม่ค่อยชอบนะคือหลายเกมแล้วคือดีไซเนอร์ที่เขาพยายามแบบเฮ้ยมันยัดได้ถึงขั้นนี้ก็ยัดไปเถอะแล้วก็ทำให้ผู้เล่นเยอะๆไปเถอะแต่ว่าคุณไม่คำนวณ sweet spot มาให้ผู้เล่นเลยซึ่งมันไม่ work นะมันทำให้แบบ first impression มันอาจจะแย่ก็ได้เพราะเขาเฮ้ยเล่นได้8คนมาเล่น8คนกันเลยกันว่าเขาไม่สนุกเขาจะมีบางคนที่แบบแทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนจำนวนผู้เล่นอันนี้แอบกระซิบบอกเผื่อคุณเป็น board game designer หรือก็ตามคุณรู้ได้แหละว่าบอร์ดเกมคุณแม่งเล่นกี่คนก็ได้เล่นคนเยอะให้ตายก็ได้แต่อย่าลืมว่าคุณก็ควรกำหนด sweet spot หรือจุดที่ดีที่สุด ของการเล่นอะว่าเล่นกี่คนมันดีที่สุดไว้ด้วยนะ ไม่ใช่อยากจะยัดเท่าไหร่ก็ยัดได้แต่ขั้นต่ำโอเคควรมีขั้นต่ำอยู่แล้วให้รู้ว่าขั้นต่ำมันเล่นได้กี่คนหรืออาจจะโซโล่ได้ก็เขียนเลข1ไปอะไรเงี้ย นะครับก็ฝากไว้ซึ่งการเล่น8คนผมกล้ารับประกันว่าจะมีคนไม่สนุกในวงนั้นแน่นอนเพราะว่าการหามันไม่ได้อะไรยากเลยมันแค่มองหาแล้วก็จิ้มอะนะครับถ้าเล่น8คนหมายความว่าอะไรมันจะมีนักสืบปรุมปตุ้มกันอยู่6คนอะแล้วก็มองหาภาพแล้วก็จิ้มตัวเดียวกลายว่ามานั่งทะเลาะกันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำเกมนี้เล่น4คน3คน4คนที่สนุกสุดแล้ว5คนพอโอเคนะครับ6คนเริ่มไม่ไหวแล้ว7คนผมว่าเยอะไป8คนก็อย่างที่บอกมันจะมีคนไม่ได้สนใจเกมอะนะครับเพราะฉะนั้นอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนง่าย มันกลายเป็นข้อดีครับบางคนอาจจะเห็น 3-8 คนเฮ้ยหาเกมเล่นคนเยอะๆเนี่ยซื้อเกมนี้ไปดีกว่าบอกเลยว่าคุณคิดผิดครับ มันเหมาะสำหรับคนที่อยากเล่นปาร์ตี้โดยที่มีคนไม่เยอะมากกว่ามีหลายคนเนาะที่แบบเฮ้ยมี Avalon กูชอบเล่น Avalon ชอบเล่น Werewolf นะครับชอบเล่นเกม Saboteur ชอบเล่นอะไรไม่ได้เฮ้ยมันต้อง5คนอ่ะแต่ละเกมมันต้อง5คนตลอดเวลาเลยนี่ครับ3คนก็เล่นได้และสนุกด้วยนะครับความจริงมันก็มีเกมปาร์ตี้เกมนี้ที่ผมอยากจะแนะนำคือ Werewolf Inquisition นะครับวันนี้ไม่ค่อยเกรงใจไม่เกรงใจสปอนเซอร์ที่ได้สปอนเซอร์เลยนะแต่แค่อยากจะบอกเฉยๆว่ามันเป็นเกมอีกหนึ่งเกมปาร์ตี้ที่สามารถเล่นคนน้อยและสนุกมากๆได้แต่ครับไอ้อันนั้นเนี่ยมันต้องฟังกฎเยอะครับแล้วก็เรียนรู้เยอะส่วนใหญ่เกมเล่นคนน้อยและสนุกมันต้องเรียนรู้เยอะจริงๆเกมนี้ครับ Last Message ครับน่าจะเป็นเกมเดียวที่ผมเห็นเลยมาที่สามารถเล่น3คนได้โดยที่แทบไม่ต้องเรียนรู้กฎเลยนะครับเรียกว่าเป็นนวัตกรรมก็ได้ <laughs> นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น category ที่ดีครับสำหรับใครที่มองหาอยู่คิดว่าบอร์ดเกมเนี่ยมันจะไม่มีแนวนี้เลยที่แบบแบบใครมาเล่นก็ได้และไม่ต้องเอาคนเล่นเยอะเนี่ย เกมนี้ครับ Last Message ครับส่วน ลูกความสนุกแน่นอนสนุกอยู่แล้วครับสนุกเฮฮามากผมเล่นไป3 4 5 เกมแล้วก็ทุกครั้งที่เล่นเนี่ยก็พยายามเปลี่ยน role ผมเล่นแบบว่าถ้าเกิดว่า คนร้ายชนะถ้าคนร้ายชนะใช่ไหมก็ให้เลือกคนอื่นมาใบ้แทนนะครับจากในวงนักสืบอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งคนดีชนะและคนดีคนที่เป็นคนหาได้จะได้มันเป็นคนร้ายเพราะการเล่นเป็นคนร้ายสนุกมากครับคือเราได้แบบเลือกลบไงคนเล่นคนใบ้ก็สนุกส่วนคนเล่นเป็นนักสืบแต่เอาจริงเนี่ย ถ้าเล่นคนไม่เยอะจนเกินไปอ่ะผมว่าก็สนุกนะหรือจะเล่น variant แบบผมก็ได้เน้นแข่งกันหาครับอันนี้ก็สนุกครับแต่การแข่งกันหาเนี่ยคือมันจะคนหนึ่งมันจิ้มได้หนึ่งตัวไงแล้วมันแบบสมมติมี4คนมันก็จิ้ม4ตัวมันทำให้หาง่ายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแข่งกันหาอย่าลืมใช้นาฬิกาทรายด้วยนะครับเพื่อมันจะบีบมากเอ้ยต้องจิ้มแล้วไม่ได้จิ้มอดนะเวลาหมดอะไรเงี้ยนะครับผมเล่นแข่งกันหาก็สนุกก็ลองดูอันนี้แนะนำสำหรับใครที่แบบเล่น8คนแล้วกันอย่างที่บอกว่าเกมนี้เล่น6คนขึ้นไป5-6คนขึ้นไปเริ่มไม่สนุกแล้วนะครับลองเล่นแบบแข่งกันหาดูบอกเลยว่าสนุกมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับก็เอามาแก้ปัญหาได้เนาะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ concern คือเรียกว่าเป็นข้อเสียของเกมก็ได้นะหรือมันเป็นข้อเสียที่แก้ได้ง่ายมากจริงมันคือการที่ฝั่งนักสืบไม่มีการจับเวลาอันนี้ถ้าตีความตามกฎคู่มือเป๊ะๆนะคือการจับเวลาเขาจับเวลาให้แค่คนที่วาดครับเพื่อไม่ให้เขาสามารถเน้น detail ได้จนเกินไปไม่งั้นเกมมันจะง่ายเกินถูกไหมก็เลยต้องมีการจับเวลาด้วยแต่กับฝั่งนักสืบมันไม่มีการจับเวลาครับซึ่งมันก็ทำให้เกมง่ายไปอยู่ดีเพราะนักสืบมันสามารถวิเคราะห์กันแบบ20นาทีครึ่งชั่วโมงยังได้เลยยิ่งถ้าเกิดว่ามีนักสืบสัก3คนเนี่ยโอ้โหเถียงกันไปเถียงมาเพราะมันต้องเลือกตัวเดียวไงก็ต้องเป็น best choice ที่ดีที่สุดนะครับก็บอกเฮ้ยนี่ไม่ใช่หรอกต้องนี้แหละเฮ้ยมันมีมุมนี้อะไรเงี้ยต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเถียงกันไปเถียงมาแล้วจริงกลายเป็นว่าเกมที่มันควรจะไวๆเล่นปุ๊บปั๊บปั๊บจบชนะปุ๊บแล้วก็เล่นด่านต่อไปมีต้อง6ด่านให้เล่นหรือเล่นด่านเดิมซ้ำก็ได้เพราะว่าดูเดี๋ยวโหมันมีหลากหลายมากมันมีหลายจุดให้ลองเลือกแล้วก็ทำให้ใบ้สนุกอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็มันจะมี variant ที่แบบว่าถ้าคุณเล่นจนเบื่อแล้วไม่จำเป็นจะต้องหาแค่คนร้ายเน้นหา item ในด่านก็ได้แบบหาไม้เบสบอลอันนี้หาถุงเงินอันนี้อะไรต้องเป็นอันนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยก็ได้มันก็จะยากขึ้นไปอีกแล้วก็อาจจะทำให้สนุกขึ้นมากขึ้นก็ได้แต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่เคยเล่นอันนี้ผมเล่นแต่แบบหาคนเล่นน่าจะเล่นไปประมาณ 5-6 เกมแล้วผมนะครับ จัดว่าเล่นเยอะนะทั้งที่ได้มานะครับแล้วก็คาดว่าอาจจะได้เล่นอีกในเร็วๆนี้เพราะว่ามันไม่ต้องคิดอะไรมันเป็นจังหวะที่แบบไม่รู้จะทำอะไรก็เอ้ยเอาออกมาแล้วก็ยิ่งมีคนจู่ๆเดินเข้ามาในบ้านเฮ้ยมาเล่นกันไหมเนี่ยไม่สามารถทำอย่างนี้ได้เลยเว้ยกับเกมอื่นแทบจะทำไม่ได้เลยนะครับแล้วก็นั่นแหละก็การที่แบบมันนานช่วงนักสืบที่หาคนนานเนี่ยมันแล้วแต่วงด้วยนะแต่มันจะทำให้แบบเกมที่ควรจะมี character ที่แบบ เล่นรีบเล่นรีบจบอ่ะมันเสียไปนะครับก็ลองดูได้ลองจับเวลาก็ได้เนาะช่วงที่ถึงเวลานักสืบหานะครับแต่ไม่แนะนำนะว่าจะให้ใช้อันนี้เพราะมันเร็วเกินไปจริงๆอาจจะใช้นี้2รอบก็ได้นะเวลานักสืบหาก็พลิกไปพลิกมา2รอบแล้วก็ให้จิ้มให้ได้ถ้าเกิดว่าเกินนี้เนี่ยก็ผ่านไปเลยนะครับไม่งั้นเกมมันนานเกินไปก็ลองไปเล่นกันดูครับแต่โดยสรุปแล้วเนี่ยเกมนี้เอาจริงเนี่ยมันแทบไม่มีตรงไหนที่ไม่ชอบเลยนอกจากมันมีมาให้6ด่าน <laughs> ผมต้องการเยอะกว่านี้นะครับเพราะแล้วผมเชื่อได้ว่ามันมีน่าจะมีตัวเสริมมาแน่นอนนะถ้าเกมนี้ขายดีทั้งใน worldwide หรือในประเทศไทยเนี่ยตัวเสริมน่าจะมาแน่นอนครับหรือว่าเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะในอนาคตมันอาจจะมีแบบเป็น online content เนาะที่สามารถไปปริ้นมาเล่นเองได้เลยนะครับแล้วก็แบบก็ใช้ component ของเกมเนี้ยไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาทรายหรือแผ่นเงี้ยแล้วก็มาลบๆกันนะแล้วก็มีฉากกั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ Last Message นะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกม recommend ครับใครที่ หาเกมปาร์ตี้นะครับที่ไม่จำเป็นต้องเล่นคนเยอะ แล้วที่สำคัญคือแทบไม่ต้องสอนใครเดินเข้าบ้านมาใครเดินเข้าร้านมา ดึงมาเล่นได้ทันที โดยที่เขาไม่รู้สึกเคอะเขินอะไรเลยเขาไม่รู้สึกว่าต้องเสียเวลาอะไรมากด้วย เพราะแทบไม่ต้องสอนกฎอะไรเลยจริงๆนะครับผมสำหรับ The Last Message ครับถ้าชอบเกมนี้นะครับก็ลองทักไปยังเพจ The Stronghold ดูได้นะครับผมว่ามีเหลือขายหรืออะไรไหมนะครับและแน่นอนครับ The Stronghold เขาเป็น Distributor ด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นครับร้านบอร์ดเกมใกล้บ้านคุณก็น่าจะมีวางขายแล้วแน่นอน ตอนนี้อาจจะยังไม่วางขายนะในตอนที่ลงคลิปเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่แน่คือมี pre-order แล้วทุกร้านแน่นอนสำหรับเกมนี้ครับ สนใจก็ไป pre-order กันได้นะครับ สามารถสนับสนุนร้านสปอนเซอร์ผมก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น b w i s หรือ Mean Book หรือแม้แต่สปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้เองนะครับ The Stronghold นั่นเองนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้